สิ้นปีนี้โดราเอมอน จะอวสานหรือไม่ พบกับความน่าตื่นตาตื่นใจกับโดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปจับแน่นๆนะ ว้าว สนุกจังเลย โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป ผลงานโดยฟูจิโกะเอฟฟูจิโกะ อ้า เฮ้ย สนุกดี ฉันเลยชอบชิซุกะที่สุดเลย เออมันคงไม่มีค่าแล้วล่ะ คุณโปคะหนูขอไม่แต่งงานกับโนบิตะได้ไหมคะโนบิตะต้องสู้เพื่อเปลี่ยนอนาคต เราต้องสู้ หนูอะเลือกถูกแล้ว ทายาม่า ยามาซากิ โอ้ โกนใจแล้ว เมื่อมีจุดสำคัญที่มีวัน ต้องลากัน นี่ อ้า ออกไป โนบิตะคุง ไม่นึกว่าเลยว่ามิตรภาพ จะสำคัญขนาดนี้ โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป การผจญภัยไม่มีสิ้นสุดกับมิตรรัน เปิดรอบพิเศษ ถ่ายจริง อย่าลืม